เอ้ชุติมาเปลี่ยนใจไม่ฟ้องอดีตแฟนเด็กฟร้องศุภกิจพร้อมเผยโอกาสคืนดี จากกรณีก่อนหน้านี้ที่ทางด้านฟร้องศุภกิจเลิกรากับเอ้ชุติมาจนกลายเป็นดราม่าใหญ่โต ไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ BMW และบ้านมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถเพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืนและนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้วจนทำให้ชื่อถูกแบล็คลิสต์ หลังจากนั้นเอ้ชุติมาและฟร้องศุภกิจอดีตแฟนหนุ่มพร้อมคุณแม่ได้มาออกรายการโหนกระแส และสวนกันเดือดกลางรายการกลายเป็นดราม่าที่ร้อนระอุไปทั้งโซเชียลจนเกิดจะมีประเด็นฟ้องร้องกัน ภายหลังเอ้ชุติมาก็ได้นำรถไปคืนและฟร้องศุภกิจก็ได้ถอนแจ้งความเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่เอ้ชุติมาเดินหน้าฟ้องอดีตแฟนเด็ก แต่ล่าสุดทางด้านเอ้ชุติมาเปลี่ยนใจไม่ฟ้องอดีตแฟนเด็กรุ่นลูกฟร้องศุภกิจ พร้อมพูดถึงโอกาส return โดยเอ้ชุติมาได้กล่าวว่าคุยกับครอบครัวแล้วว่าจะไม่ฟ้อง ปล่อยเขาไปอยากได้อะไรก็เอาไปให้หมดแล้วแต่ถ้าอีกฝ่ายฟ้องมาเราก็พร้อมฟ้องกลับทันที ส่วนโอกาสคืนดีขอยืนยันตรงนี้เลยว่าไม่ขอคืนดีอีกแล้ว นิสัยเราเป็นคนถ้าเลิกแล้วเลิกเลยนิสัยผู้ชายเจอคุยได้สวัสดีแค่นั้นพอแต่อย่ามายุ่งกันอีก